มรดกตกทอด เห็นทายกส่อแววพิรุธออกมา ชายหนุ่มก็ยิ่งรู้สึกข้องใจ และคิดไปว่าการตายของบิดาจะต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแฝงอยู่ ท่านพระครูก็พอจะดูออกว่า ท่าทางทายกมีลับลมคมในอย่างไรพิกล จึงพูดขึ้นว่า โยมพอจะรู้สาเหตุบ้างไหม เห็นว่าท่านไม่ได้อาพาธเจ็บป่วยมาก่อน อยู่ๆก็มรณภาพ มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ นั่นสิครับ ลุงบอกผมเถอะว่า ไอ้หน้าไหนมันทำให้หลวงพ่อต้องตาย ผมจะไม่ไว้ชีวิตมันเลย ชายหนุ่มพูดอย่างเกรี้ยวกราด ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม ลุงเองก็ข้องใจอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าท่านสมภารต้องจากไปเพราะฝีมือใครกันแน่ แต่ลุงยืนยันได้ว่าไม่ใช่เป็นฆาตกรรม เพราะไม่มีใครเกลียดชังท่าน สมภารท่านสร้างความเจริญให้กับวัด พวกเราเคารพนับถือท่านมาก ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าท่านจะจากไปเร็วอย่างนี้ หรือว่า เป็นเพราะ อะไรลุงบอกมาเร็วๆเถอะผมอยากรู้ เขาเร่งเร้า ทายกเกิดอาการลังเล ไม่รู้จะบอกดีหรือไม่ ตัวเขาก็มีความกลัวลึกๆซ่อนอยู่ในใจ อีกประการหนึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่าการตายของสมภารเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขากลัวนี้หรือไม่ เมื่อตัดสินใจไม่ถูกจึงปรึกษาท่านพระครู ท่านครับ ผมไม่ทราบว่าจะเล่าดีหรือไม่ดี เพราะผมเองก็ยังไม่แน่ใจ จะเล่าก็กลัวตาย ครั้นไม่เล่า มันก็ข้องใจสงสัยอยู่อย่างเนี้ย ท่านช่วยผมตัดสินใจด้วย ว่าควรเล่าหรือไม่ควรเล่า ท่าทางเป็นเรื่องสำคัญนะ อาตมาว่าคุยกันตรงนี้ไม่เหมาะ ไปคุยกันที่กุฏิสมภารดีไหม ท่านเสนอแนะ ดีครับ ผมจะได้ถือโอกาสนิมนต์ท่านพักผ่อนด้วย ยังอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาสวดพระอภิธรรม เขานิมนต์และพาท่านเดินไปยังกุฏิสมภารตุ นายสำริดเดินตามไปด้วยอยากรู้ นายอู่รออยู่ข้างล่าง เห็นท่านพระครูเดินมาก็ดีใจคิดว่า ท่านจะกลับ จึงเข้ามาถาม หลวงพ่อจะกลับแล้วเหรอครับ ยังหรอกโยม ต้องรอให้สวดพระอภิธรรมเสร็จก่อน คิดว่าคงไม่เกิน2 ทุ่ม ท่านตอบ ไม่ดึกไปเหรอครับ อีกอย่างทางก็ไม่ดี ผมคงขับรถลำบากกว่าตอนมา น่าจะกลับเร็วขึ้นอีกสักชั่วโมงหนึ่ง เขาต่อรอง คงไม่เหมาะ เอาเถอะอาตมารับรองว่า โยมจะไม่ลำบากเหมือนตอนขามา ขอให้ตั้งใจขับก็แล้วกัน อย่าทะเลาะกัน แล้วอาตมาจะเอาใจช่วยให้ถึงเร็วๆ ท่านคิดว่าจะต้องพึ่งพา คาถาย่นระยะทางอีกครั้ง เชิญโชเฟอร์พักผ่อนตามสบายนะ ถ้าหิวก็ไปหาข้าวกินที่โรงครัวได้เลย คิดว่าคนกันเองก็แล้วกัน ทายกบอกนายอู่ พยายามไม่ให้เขาตามมาที่กุฏิ เพราะไม่ต้องการให้มารับรู้เรื่องที่กำลังจะถูกเปิดเผย เข้ามานั่งในกุฏิเรียบร้อยแล้ว ทายกจึงเข้าไปในห้องสมภารตุ แล้วนำของสิ่งหนึ่งออกมาถวายท่านพระครู พูดออกตัวว่า ผมไม่แน่ใจว่าจะใช่สิ่งนี้หรือเปล่า ที่เป็นสาเหตุให้ท่านสมภารมรณะ ท่านพระครูมองสิ่งนี้ ที่ห่อหุ้มด้วยผ้าขาววางอยู่ในพานทองเหลือง ท่านลองเปิดดูสิครับ ท่านสมภารสั่งผมไว้ว่า ถ้าเกิดท่านมรณภาพ ขอให้นำสิ่งนี้ไปมอบให้ลูกชายของท่าน ที่สมภารวัดป่ามะม่วงอุปการะไว้ เขาบอกตามความที่สมภารตุสั่งเสียไว้ อะไรอยู่ในนั้นหรือลุง หลวงพ่อฝากอะไรไว้ให้ผม นายสำริดถามอย่างตื่นเต้น เขาคิดว่าคงเป็นสิ่งของล้ำค่าที่บิดาหวงแหน และตั้งใจเก็บไว้ให้บุตรสุดที่รัก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เพราะไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านพระครูเปิดดูสิครับ ภิกษุมัชฌิมวัยจึงคลี่ผ้าขาวออก สิ่งที่สายตาสัมผัสทำให้ท่านอุทานออกมาว่า นารีผล อะไรนะครับ ทายกและนายสำริดถามขึ้นพร้อมกัน ท่านพระครูไม่ตอบ ทว่าคิดทบทวนถึงวันที่ท่านได้อธิษฐานไว้ที่หน้าถ้ำบนเขาสิคิริยาว่า หากท่านมีบุญวาสนา ขอให้ได้พบนารีผลในเมืองไทย ภายใน3 วัน หรือ3 เดือน หรือ3 ปี บัดนี้ท่านก็ได้พบแล้ว นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็3 เดือนพอดิบพอดี ท่านศรัทธาติดสะได้พูดไว้ไม่ผิดว่า ท่านจะต้องได้พบใน3 เดือน แต่สิ่งที่ท่านพบในถ้ำกับสิ่งที่พบในเมืองไทยช่างแตกต่างกันลิบลับ กล่าวคือ สิ่งที่ท่านเห็นในถ้ำนั้นสวยสดงดงาม หาที่ติไม่ได้ ทว่าสิ่งที่อยู่ในพานตรงหน้าท่าน กลับหาความงดงามไม่ได้เลย ทั้งที่เป็นสิ่งเดียวกัน แวบหนึ่งของความคิดท่านก็เห็นความเป็นอนิจจังปรากฏชัดอยู่ในร่างเล็กๆสองร่าง ที่นอนขดตัวเข้าหากัน มองเผินๆคล้ายทารกชรา เพราะตัวเล็กกว่าทารกแรกเกิด แต่ผิวพรรณเหี่ยวย่นไปทั้งตัว ไม่หลงเหลือความงดงามไว้แม้แต่น้อย สมภารได้นารีผลนี่มาจากไหน ท่านถามทายก นารีผล นารีผลอะไรครับหลวงนา นายสำริดรู้สึกผิดหวัง เมื่อได้เห็นมรดกของบิดา สมภารวัดป่ามะม่วงจึงต้องเล่าเรื่องราวให้คนทั้งสองฟังว่า นารีผลเป็นชื่อต้นไม้ในป่าหิมพานต์ ผลของมันไม่เหมือนกับผลไม้ทั่วไป คือจะเป็นหญิงสาว รูปร่างสวยงามมาก ขนาดเท่ากับสาวรุ่นอายุ 15-16 ผิวสีทอง เหมือนผิวมะปรางสุก แต่ไม่มีกระดูก ตอนหล่นจากต้นใหม่ๆพวกฤาษีและคนธรรพ์จะเก็บเอาไปเสพสังวาส ครั้นนานเข้าก็จะหมดสภาพ คือค่อยๆเหี่ยวลงเหี่ยวลง เหมือนลูกโป่งแฟบ ขนาดก็เล็กลงเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ ท่านเล่าคร่าวๆ ถ้าเช่นนั้นพระเวสสันดรก็เป็นเรื่องจริงสิครับ ทายกตั้งข้อสังเกต จริงอย่างไม่ต้องสงสัย สมัยอาตมาเป็นเด็ก อาตมาก็ไม่เชื่อ ตอนนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าจริงตามที่พระท่านเทศทุกประการ พระพุทธเจ้าของเราช่างยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน ศาสนาของเราช่างอัศจรรย์นัก อาตมาภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา นับเป็นโชคดี เป็นลาภอันประเสริฐของอาตมาโดยแท้ ท่านพระครูพูดอย่างปีติ แล้วมันเกี่ยวกับการตายของหลวงพ่อผมอย่างไร นายสำริดกังขา เขาคิดไม่ออกว่าซากทารกเหี่ยวๆสองคนนี้ จะเป็นสาเหตุแห่งการมรณภาพของสมภารตุได้อย่างไร นั่นสิ ไหนโยมลองเล่ามาสิ อาตมาเองก็อยากรู้ สมภารวัดป่ามะม่วงเห็นชอบด้วย ทายกเกิดอาการกล้ากล้ากลัวกลัว อยากเล่าก็อยาก เพราะเขาเองก็สงสัยมานานถึง3 ปี แต่ถ้าเล่าแล้วต้องตาย เหมือนสมภารตุ เขาก็จะไม่เล่า แม้จะอยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่ง หากเขาก็ยังไม่อยากตาย อยากอยู่ไปจนชั่วกาลปาวสานนั่นแล เล่าไปสิโยม สมภารวัดป่ามะม่วงเตือน เมื่อเห็นเขายังลังเล ท่านครับ ผมไม่สบายใจผมกลัว เสียงที่พูดค่อนข้างสั่น โยมกลัวอะไร ดูเหมือนท่านพระครูยิ่งสงสัยหนักขึ้น กลัวตายครับ ผมยังไม่อยากตาย แต่ผมกลัวว่า ถ้าเกิดผมเล่าให้ท่านฟังแล้วผมต้องตายเหมือนท่านสมภาร ผมจึงอยากจะขอความมั่นใจจากท่าน ถ้าท่านสัญญาว่าเล่าแล้วผมจะไม่ตาย ผมจึงจะเล่า ท่านพระครูมองหน้าทายก และรู้ว่า เขายังมีอายุยาวต่อไปอีกหลายปี จึงให้สัญญา อาตมารับรอง โยมยังอยู่ไปอีกนาน ยังไม่ตายง่ายๆหรอก เล่าไปเถอะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่านารีผลในพานนี้จะมาทำให้โยมต้องตาย จริงอยู่ นารีผล เป็นผลไม้กายสิทธิ์ไม่เหมือนผลไม้อื่นๆ พระในถ้ำบอกอาตมาว่า นารีผลสามารถร้องรำทำเพลงได้ แต่ไม่ทำอันตรายใคร เพราะฉะนั้นโยมไม่ต้องกลัว ขอให้สบายใจได้ ถ้อยคำของสมภารวัดป่ามะม่วงสร้างกำลังใจให้กับทายก เป็นทวีคูณ เขาจึงเริ่มต้นเล่า เมื่อ3 ปีที่แล้ว ขณะที่ท่านสมภารกำลังดูแลการก่อสร้างพระอุโบสถอยู่นั้น มีกถาชายนายหนึ่ง เนื้อตัวสกปรก ผมเผ้ายาวรุงรังเดินเข้ามาหา และขอพักที่วัด7 ราตรี แกไม่มีสมบัติพัสถานอะไรนอกจากย่าม ละว้า สะพาย บ่ามาใบหนึ่ง ผมและกรรมการวัดเห็นท่าทางแกไม่น่าไว้วางใจ จึงบอกสมภารว่าอย่ารับไว้ แต่สมภารท่านไม่เชื่อ จึงได้ให้กถาชายผู้นั้นไปพักที่กุฏิของท่าน พวกผมพากันไม่พอใจท่านสมภาร เลยประท้วงด้วยการไม่จัดหาอาหารมาให้ตาคนนั้น คิดว่าเมื่อแกอดข้าวอดน้ำแกก็จะหนีไปเอง พวกโยมใจร้าย ขาดเมตตาไม่สมกับเป็นชาวพุทธเลย ท่านพระครูพูดตำหนิตรงๆครับ ผมยอมรับว่าตัวเองใจร้าย แล้วเลยกลายเป็นแผลในใจมาจนบัดนี้ว่าการที่ผมใจร้ายกับคทาชายผู้นั้นเป็นเหตุให้ท่านสมภาร ต้องมรณภาพหรือเปล่า ที่ผมต้องกลายเป็นคนขาดเมตตา ไม่สมกับเป็นชาวพุทธอย่างที่ท่านว่า เพราะผมกลัวตาคนนั้นแกจะไปลักของสมภาร ห่วงว่าสมบัติที่ไม่ใช่ของผม มันจะให้ผมสร้างบาปให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว นอกจากแกล้งให้อดอาหารแล้ว โยมทำอะไรเขาหรือเปล่า ท่านพระครูซักถาม เปล่าครับ แล้วแกก็ไม่ได้อดหรอกครับ เพราะท่านสมภารนำอาหารของท่านไปให้แกกิน สมภารยอมอดแทน พวกผมเห็นเช่นนั้นก็ไม่สบายใจ ผมไม่ทราบว่าสมภารท่านตั้งใจประชดพวกเราหรือเปล่า แทนที่ท่านจะให้ตาคนนั้น กินของท่านที่ฉันเหลือ ท่านกลับยกไปให้ทั้งหมดโดยท่านยอมอด ใครจะทำกับอคันตุกะอย่างนั้นได้ล่ะโยม ถ้าเป็นอาตมาก็ต้องทำอย่างที่สมภารตุทำ เขาเป็นอคันตุกะมาขอพักชั่วคราว ถ้าเอาอาหารเหลือเดนไปให้เขากิน เท่ากับไม่ให้เกียรติเขา สมภารวัดป่ามะม่วงชี้แจง ครับ ผมก็เพิ่งเข้าใจ ในที่สุดเราก็เลยต้องจัดอาหารเป็นสองที่ พอชายคนนั้นอยู่ได้ครบ7 วันแกก็ลาสมภารไป ก่อนไปได้มอบสิ่งนี้ไว้กับสมภาร และบอกว่าท่านสมภารจะทำอะไร ก็ทำเสียให้เสร็จภายใน3 ปี ตอนนั้น ท่านตั้งใจจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จ เมื่อโบสถ์เสร็จท่านก็สร้างกุฏิกรรมฐาน30 หลัง ท่านก็ทำได้ภายใน3 ปีอย่างที่ชายผู้นั้นบอก แต่แล้วท่านก็มาด่วนจากไป ยังไม่ทันได้ทำบุญฉลองกันเลย พวกเราประชุมกันว่าออกพรรษาจะทำบุญอย่างมโหฬาร ฉลองทั้งโบสถ์กุฏิ กรรมฐาน แต่สมภารก็มาด่วนจากไปเสียก่อน ผมเลยสงสัยว่าเป็นเพราะนารีผลนี้หรือเปล่า ท่านพระครูพอจะให้คำตอบได้ไหมครับ เขาตั้งคำถาม คงไม่ใช่หรอกโยมคทาชายผู้นั้นเขาบอกหรือเปล่าว่าเขามาจากไหน เห็นแกบอกว่ามาจากป่าหิมพานต์ครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับท่านพระครู วันที่แกออกจากวัดไป ที่ที่แกเคยนอน ซึ่งมีกลิ่นสาบสางกลับกลายเป็นกลิ่นหอมประหลาดอย่างที่พวกเราไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน แกออกประตูหลังวัดไปเดี๋ยวเดียว สมภารท่านก็ตามไปดู ก็ไม่พบเสียแล้ว ไม่รู้หายไปทางไหน ท่านพระครูจึงพูดอย่างมั่นใจว่า เขาไม่ได้เป็นมนุษย์อย่างเราหรอกโยม ผู้ที่มาจากป่าหิมพานต์ต้องไม่ใช่มนุษย์ เพราะที่นั่นมนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เนื่องจากอากาศหนาวเย็น มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าแดนหิมพานต์เป็นแดนอัศจรรย์ เอาละอาตมาคงไม่พูดอะไรมาก เป็นอันว่าสมภารตุท่านไม่ได้มรณภาพเพราะนารีผล และกระทาชายผู้นั้นก็ไม่ได้ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราๆ เขารู้ว่าสมภารมีอายุยืนยาวต่อไปอีก3 ปี จึงเตือนท่านให้สะสางงานเสียให้เสร็จ ก็เท่านั้นเอง โยมช่วยไปบอกพรรคพวกด้วยว่าสมภารท่านมรณภาพสิ้นอายุ ไม่มีใครทำท่าน ขอให้สบายใจได้ แล้วจึงพูดกับนายสำริดว่า เอ็งเก็บสิ่งนี้ไว้ตามที่ทายกบอกก็แล้วกัน ผมไม่อยากเก็บหรอกครับหลวงน้า ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร สมภารตุไม่อยากได้สิ่งที่เขาเห็นด้วยตาว่าเป็นเพียงซากทารกชรา ที่ไร้ค่าไร้ราคา ไม่คู่ควรกับการเก็บรักษา เก็บไว้เถอะพ่อหนุ่มคิดว่าเห็นกับท่านสมภารก็แล้วกัน มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อหนุ่มในวันข้างหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้ ทายกพยายามพูดชักจูง ไม่เห็นชายหนุ่มไม่สนใจใยดี เขาเองก็ไม่อยากได้สิ่งนี้ไว้ในวัด ถึงท่านพระครูจะบอกว่า มันไม่มีพิษสงอะไร แต่เขาก็ยังไม่ไว้วางใจนัก แล้วสมบัติอย่างอื่นไม่มีหรือลุง มีแต่สิ่งนี้เท่านั้นเองหรือ ในฐานะที่เป็นทายาท เขาคิดว่าน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ ไม่มีหรอกพ่อหนุ่ม ว่าที่จริงแล้วถ้ามีก็ต้องตกเป็นของวัด อย่างเช่นพระพุทธรูปโบราณ ที่พ่อหนุ่มเห็นอยู่นี้ แต่เอาเถอะถ้าพ่อหนุ่มอยากได้ก็เอาไปสักองค์สององค์ลุงก็ไม่ว่าหรอก ถึงท่านสมภารจะไม่ได้สั่งไว้ ลุงก็ตัดใจให้ พูดอย่างไม่เต็มใจนัก อย่าเอาอะไรไปเลยสำริด การเอาของสงฆ์ไปไว้ครอบครองเป็นบาป ถ้าเองอยากได้พระพุทธรูปโบราณ เดี๋ยวหลวงน้าจะให้เอง ที่กุฏิมีมากมายเองเลือกเอาได้เลย แต่ของวัดอย่าได้ไปแตะต้อง ประเดี๋ยวจะตายไปเป็นเปรตเสียเปล่าๆ ท่านตั้งใจสอนทายกทางอ้อมด้วย แล้วนารีผล นี่ผมควรจะไปไหนครับ เขาถามเชิงปรึกษา เอาไปสิ เพราะหลวงน้าเองสั่งไว้ว่า อาจมีประโยชน์ต่อเองในวันข้างหน้า อย่างทายกพูดมาก็ได้ หรือถ้าไม่คิดเรื่องประโยชน์ก็คิดซะว่าเองได้ทำตามคำสั่งหลวงพ่อเองแล้ว ท่านจะได้หมดห่วง ท่านพระครูแนะนำ งั้นผมถวายหลวงน้าก็แล้วกัน เพราะผมไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไม ชายหนุ่มตัดปัญหา เอาเป็นว่า หลวงน้ารับฝากไว้ก็แล้วกัน ของนี้เป็นสมบัติของเอง หากเอาคืนมาเมื่อไรก็ได้ทุกเวลา สมภารวัดป่ามะม่วงสรุป เพื่อให้สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเช่นนั้นท่านนำไปวันนี้เลยนะครับ ทายกบอกกึ่งยินดีกึ่งเสียดาย ด้วยอดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะมีค่ากว่าที่เขาคิด มิฉะนั้นสมภารตุคงไม่สั่งเสียเขาไว้ก่อนท่านมรณภาพเพียง7 วัน ท่านพระครูบอกนายสำริดว่า ตกลงหลวงน้าจะเก็บไว้ให้เองตามที่บอกนะ จะได้หมดเรื่องหมดราวกันเสียที ทายกม้วนผ้าหุ้มนารีผล แล้วจึงยกพานทองเหลืองประเคนท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงรับมาใส่ไว้ในย่ามของท่าน เอาละ โยมไปดูแลเรื่องการสวดพระอภิธรรมก็แล้วกัน เดี๋ยวอาตมาจะให้เจ้าสำริดทำความสะอาดกุฏิเตรียมไว้ เผื่อมีพระจากที่อื่นมาร่วมงานจะได้ให้ท่านพักที่นี่ ครับนิมนต์ตามสบายครับ ผมว่าท่านส่งน้ำให้สดชื่นสักหน่อย คงจะดีนะครับ น้ำท่าเรามีอุดมสมบูรณ์ หลังจากนั้นนิมนต์จำวัดเอาแรง ไว้คืนนี้ ขอบใจโยม ส่งน้ำนั้นคงได้แต่จำวัดคงไม่ได้เพราะอาตมาไม่เคยนอนกลางวัน โยมยายฝึกมาตั้งแต่เด็กๆไม่ให้นอนกลางวัน ท่านบอกทายก น้ำเสียงที่พูดถึงโยมยาย แฝงความอบอุ่นผูกพันจนผู้ฟังรู้สึกได้ และโยมยายของท่านยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทายกถาม ไม่อยู่แล้ว แต่โยมยายอายุยืนนะโยม ตอนตายนั้นอายุเกือบ100 ปี แล้วก็ไม่หลงด้วยสติดีมาก เป็นบุญของแกนะครับ ผมเองไม่รู้ว่าจะอายุยืนเท่าท่านหรือเปล่า ข้อสำคัญคือเรื่องหลง ผมกลัวว่าจะหลงตายอย่างคนแก่ทั่วๆไป แม่ผมเองแกก็หลง หลงตาย ถามอะไรไม่รู้เรื่อง แถมตอนก่อนสิ้นใจยังร้องว่า แม่จ๋าช่วยด้วย ทั้งที่ยายผมแก่ตายไปก่อนหน้าแกตั้ง10 กว่าปีแล้ว ทายกเล่าเรื่องมารดาของตนให้ท่านพระครูฟัง แสดงว่าแกไม่ได้ฝึกสติไว้ใช่ไหม คนที่ไม่เคยฝึกสติเวลาตายมักหลงทุกราย ถ้าโยมไม่อยากหลงตายต้องหัดฝึกสติเข้าไว้ เคยฝึกบ้างไหม ไม่เคยครับ ฝึกสติเป็นอย่างไรครับท่าน เขาถาม ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร ก็ให้ไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง อาตมาจะสอนให้ และโยมจะได้นำมาสอนญาติโยม สมภารตุท่านได้สร้างกุฏิกรรมฐานไว้ให้แล้ว โยมก็จัดการ รมกรรมฐานให้ชาวบ้าน จะได้ทำหน้าที่เป็นทายกได้อย่างสมบูรณ์ กรรมฐานมีอานิสงส์มากนะโยม ที่ท่านพูดมาน่าสนใจทีเดียว เอาไว้เสร็จงานท่านสมภารแล้ว ผมคงจะต้องไปเรียนวิชาจากท่าน ต้องไปแน่นอน เขาพูดอย่างมุ่งมั่น ดีแล้วล่ะโยม เอาละโยมไปดูแลเรื่องการเตรียมงานก็แล้วกัน ทายกกราบท่านพระครู3 ครั้ง แล้วก็ลุกออกมา งานสวดพระอภิธรรมศพเจ้าอาวาสวัดกลางทุ่งเสร็จสิ้น เมื่อเวลา 2 ทุ่ม ท่านพระครูเดินทางกลับวัดป่ามะม่วงพร้อมลูกชายสมภารตุ ในอู่ขับรถอย่างตั้งอกตั้งใจ เพื่อหวังจะได้ค่าจ้างอย่างงาม สมภารวัดป่ามะม่วงคิดไปถึงเหตุการณ์ ที่ท่านได้ประสบในประเทศศรีลังกา เพลินจนลืมใช้คาถาย่นระยะทาง ครั้นนึกได้ว่า จะช่วยในอู่ก็ปรากฏว่ารถเลี้ยวเข้าประตูวัดมาแล้ว ท่านถามคนขับว่ากี่ทุ่มแล้ว ในอู่ยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกา หากมองไม่เห็นเพราะมืด เขาขับรถไปจอดหลังกุฏิแล้วก็มาเปิดไฟในรถ สองทุ่มสิบห้า ครับ สงสัยนาฬิกาผมเสีย ไม่เสียหรอกอาอู นาฬิกาผมบอกเวลา สองทุ่มสิบห้า เหมือนกัน นายสำริดพูดอย่างตื่นเต้น ท่านพระครูรู้ทันทีว่า เป็นการแสดงปาฏิหาริย์ของนารีผลที่อยู่ในย่ามของท่าน